นี่อันนี้เป็นไผ่ลวก ไผ่ลวกเอามาต้มครับ อันนี้เป็นไผ่ลวกหินหรือไผ่ลวกดอย นี่กาบหน่อจะแบบเหมือนกับปีกนกคุ้มเลยครับ
นี่อาหารนะคะ
นี่คือหม้อต้มครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่หม้อต้มขนาดตันกว่าครับ ต้องใส่กระสอบอย่างเงี้ยครับผม
1,200 1,300ไหม
ประมาณ 1,500 อัดเต็มที่คงได้อยู่เนาะ
อืม
หม้อต้ม หน่อ
นั่งได้เหมือนกันแค่นี้
กองนั้นก็ใช่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับผม จุดไฟอย่างนี้เลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ